โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็อาจต่อกับคลิปเมื่อกี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูจุดขาย melee ทั้งหมดในเกมนี้ เปิดมาฮะ อย่างแรกฮะ นี่คือ melee ฮะ นี่ Click me get combat 0 บาทนะฮะ อันนี้คือฟรีเบอร์รีฟรี melee นะ melee โอเค น่าจะเป็นบอกปิดดาบ melee ที่สอง น่าจะอันนั้นแหละค่ะ น่าจะใช่ จำเป็นต้องใช่ด้วย นี่ฮะ ไปเรียนที่สองจะเป็น นี่ อันนี้คือความโหดต่อมาเลยฮะ นี่ฮะ อันนี้ มีลีที่สามนะคะ ที่โหดเป็นระดับถัดไป จะเป็น เอ้ยลืมบอกเมื่อกี้เป็นกรงเล็บมังกร Dragon Flyer นะฮะ อันแรกก่อน combat เนาะ เป็นหมัดธรรมดา อันที่ต่อไปครับจะเป็น superhuman นะฮะ มันก็คล้ายๆกับ โจโจ้เลย <laughs> นี่เดี๋ยวให้ดูราคา700,000นะครับ นี่เลยไหนวะ ไหน อยู่ไหน ปกตินะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว นี่ฮะ คุณหมาดอชคนนี้เขาจะเป็นคนขายให้เนาะโอเคทุกคนจุดต่อไปก็จะเป็นBlue Combat เนาะ ผมไม่ค่อย แล้วก็ Blue Combat นั่นแหละถูกแล้ว อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ระหว่าง God Combat กับ Hamon อันไหนดีกว่ากันเนาะ Blue Combat เอ้า เบอร์ เอ้ยไม่ Blue Combat ไม่ได้โหดที่สุดนี่นะ อันที่โหดเป็นระดับต่อไปนะคะแบบความเก่งอยู่นะนี่ทุกคนก็พุ่งตามผมมานะ อันนี้คือต่อเกาะหิมะ นั่นจะเป็นสิ่งที่มีนามว่า Sniper Combat ฮะ คือเหมือนทุกคนจะไม่ได้ใช้แบบหมัดเลย ทุกคนจะใช้ sniper แทนนะ เป็นเวทกระเฉียง เอ้ย ผมลืมไปอย่างหนึ่งทุกคน ก่อนที่จะเป็นไอ้กรงเล็บมังกรซาโบนะฮะ อันที่สองอะไม่ใช่ซาโบนะ ซาโบที่สามแล้วก็กรงเล็บมังกรที่สี่เนาะ นี่ฮะ ไอ้ไม่ ซาโบก็คือกรงเล็บมังกรอันที่สามแล้วก็ superhuman อันที่สี่งง <laughs> โอเค นี่คือคาราเต้มนุษย์เงือกจินเบราคา20,000 บาท เบรี่ 20,000 เบรี่ ที่เกาะของคิลเลอร์เนาะ ต่อไปนะฮะก่อนนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่ามีบอส บอส เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะ บอส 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 พี่ drop hammer คืออะไรอะ hammer คืออะไรอะครับ เขาคือใคร ผมคือลักโบเทียไอ้หมายผมคือคิรัว ผมไม่ใช่ลักโบเทีย เวทความมืดเป็นดาพาอภิชยาทกัน ช่วงนี้ติดแบล็คโคเวอร์นะฮะ ถึงแม้ว่าจะดูอนิเมะของ Netflix จบแล้วนะฮะ ไปดีกว่า เดี๋ยวเราเขาค่ะ เฮ้ยไม่เราขอฆ่าเขาปิดงานดีกว่า อันนี้เฮ้ย นายนี่มัน ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยเราก็ได้ฆ่าเขา เขาเรียกว่า ตายคู่ยังไงล่ะพี่เสด็จพี่เสด็จสิ เออนี่มัน เรามาเซตไว้ที่นี่สินะ ช่างเถอะ นี่จะเป็น นั้นโอเค Sniper Combat อยู่ที่เกาะหนวดดำนะ ผมพาไปเกาะหนวดดำครับ เป็นที่ปั๊มตังของผมเอง ตึ๊ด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 น่ะทุกคนเห็นเกาะทะเลทรายใช่ไหมครับ ทุกคนเห็นเกาะหิมะใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ จริงๆที่นี่คือไม่เกี่ยวเลยฮะ จริงๆนะฮะเกาะอยู่นู่นเลยฮะเดี๋ยวเปิดกราฟิกเต็มดีกว่า แต่บางคนไม่เห็น ถึงรวมถึงผมก็มองไม่เห็นเลยนะครับ อนาคตที่มีความที่ดีของประเทศไทยครับ มันอยู่ไหนวะเนี่ยมันผมพุ่งมานานมากตอนนี้เริ่มปวดแขนละ มันอยู่เกาะที่ไกลมากๆมันไกลมากทุกคนเกาะนี้ อาจจะเป็นเกาะที่ไกลที่สุดเลยก็ได้เกาะหนวดดำนะฮะ ถ้าไม่นับเกาะลักกี้ฟุตอะ ลักกี้ฟุตอาจจะไกลไม่เท่าเกาะหนวดดำก็ได้ใครจะไปรู้ นี่ฮะเกาะหนวดดำพุ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองแหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะเกาะอะไรหายไปเปล่า เฮ้ยเกาะหายเดี๋ยว มันมีเกาะอะไรหายไปหรือเปล่า เกาะพันปักษาหายไปไหน สวย เกาะที่เขาเอาไว้ขายพันปักษาจะหายไปนะครับ งับผม โอ้นี่คือที่ขายโซโลสินะ ไม่รู้ของเก๊ของปลอม อีกิมมีฟุตไม่มีวัน ไม่ใช่วะ เฮ้ยหรือเกาะมันหายวะ ตอนนี้นะฮะผมถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยเกาะหนวดดำอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วเกาะหนวดดำหายไปไหน เฮ้ยเกาะหนวดดำหายเฮ้ยนี่จริงจังอันนี้จริงจัง ทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ เกาะหนวดดำหายไปไหนอะ เฮ้ย นั่นไงเจอแล้ว เกาะหนวดดำ อยู่นี่นี่เองเมื่อกี้ อ๋อเกาะพันปักษาอยู่เกาะนั้น บอกว่า <laughs> ไม่รู้ฮะผมไม่รู้ ช่างมันยังไงเราก็ถึงเกาะหนวดดำแล้ว โอ้นั่นใครเนี่ยถือโยรูวี3อยากใช้เวทกรีดเฉือนจัดการจังเลยแต่อย่าดีกว่านะไอแวน นี่ฮะทุกคนตามผมมานะฮะนี่เราอยู่มี Sniper Combat ราคา90 ล้านนะ ความสามารถอันต่อไปก็จะอยู่เกาะมารินฟอร์ดนะ จะเป็น ฮามอนนะ50 ล้านแต่โหดกว่าวงเล็บผมว่ามั้ง หรือเอ็นไซฮามอนกากกว่าก็ได้อะฮามอนอันที่5ฮะ Sniper Combat อันที่6อะ ฮามอนอยู่เกาะมารินฟอร์ดหลังเกาะแรกนะฮะแล้วก็จะเป็นบูไฟเออร์นะฮะบูไฟเออร์น่าจะกากกว่าไอฮามอนกับเอมาเก่งกว่า บูไฟเออร์จะเก่งกว่า Sniper Combat ฮะอันนี้คือความคิดส่วนตัว ของผม ตอนนี้ผมเมื่อยมือมากเพราะงั้นท่าทางผมจะแปลกๆด้วยนะ อาจจะหัวร้อนง่าย แล้วก็อันต่อไปนะฮะ อันที่แปดอะ ใช่ป่าวะ <laughs> ก็ต้องใช่แหละอะไรนะ บูไฟนี่จากการตีบอลนะโอกาส drop 3%อันที่8นะ7อะไรเออใช่7 7อันที่7อันที่7นะครับก็จะเป็น God Combat วิธีได้ก็คือต้องตีบอสในเกาะหนวดดำที่ผมเข้าไปที่ผมผ่านไปตรงระหว่างทางไปเอา Sniper Combat อะมันจะมีเป็นไอ้กำแพงสีเทาใช่ไหมครับ ทุกคนน่ะต้องไปเกาะมารีนฟอร์ดเว้ย แล้วอย่างนั้นอ่ะทุกคนก็ไปตีบอสไอ้บอสผู้ใช้ผลพระครับ พอทุกคนตีเสร็จอ่ะทุกคนก็จะได้มาเองฮะ สิ่งที่เรียกกุญแจมันจะมี God Key กับ key ทุกคนต้องเอามันต้องสองอันนะฮะ คือเปิดมา key แรกทุกคนจะเจอหนวดดำก็แนะนำอย่าสู้เลยถ้าเกิดทุกคนไม่อยากสู้อ่ะก็หลีกเลี่ยงมันไปฮะหลังจากหลีกเลี่ยงมันไปเสร็จแค่นั้นแหละครับ ทุกคนก็เดินขึ้นไปชั้นบนจะมีแบบทางขึ้นเนาะมันก็จะมีเป็นประตูสีทอง ทุกคนก็ใช้ God Key ของทุกคนเนี่ยไขมานะฮะซึ่งวิธีแรก God Key ก็บอกแล้วให้ตีบอสพระผลพระนะฮะผู้ใช้ผลพระโอกาส drop key ปกติ 3% โอกาส drop God Key 1% แต่สำหรับผมว่ารู้สึกว่า God Key มัน drop ง่ายกว่ายังไงไม่รู้ถ้าผมตีนะฮะ God Key จะ drop ก่อนแล้วก็ drop เยอะกว่าฮะ <laughs> จริงๆไอ key ปกติไม่ค่อยมาสำหรับผมนะ โอเคนะแล้วก็อันที่ดีฮะอันต่อไปก็จะเป็น เอ้ยไม่สิ ดีกว่าไอ้ God Combat กับ อันนี้ดีกว่าทุกคนมันจะมีหนึ่งเว้ยราคา180 ล้าน แม่งฟังผมนะทุกคน แม่งแย่กว่าบูไฟเออร์เว้ยบูไฟเออ มันก็คือพันปักษาฮะราคา180 ล้านแต่มี skill โง่ๆ skill เดียวเป็น skill stun เป็นวงกว้าง AOE ฮะ แต่แม่งก็วงไม่ได้ใหญ่เลยวงแม่งเล็กมาก คือมันเสียแบบไม่ควรซื้ออะครับ โอเคต่อจาก God A God อันนั้นก็จะเป็นเนี่ยฮะ God Speed นะฮะ ซึ่งเกาะคิวเลอร์จะมี melee ขาย2อันก็คือจินเบก็กับ God Speed เนาะ ส่วนไอ เขาเรียกไงวะ ไอ พันปักษาที่ผมพาไปดูนะฮะ นี่ฮะนี่คือ God Speed บาเกาะคิวเลอร์เข้าไปนี่ จะมีพี่เต้เอ็กเซไฟใหม่นะฮะขายอยู่ราคา125 ล้าน ก็ speed 180 ล้าน เชี่ยเขาเลย ผมว่าแม่งเกาะมันแน่เลยจากทรงละ นี่อันนี้อะไรเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น3ดาบแต่ผมไม่รู้จริงหรือปลอมนะ เกมนี้มี3ดาบจริงกับปลอมอันนี้ของปลอมจริงนะฮะ <laughs> เดี๋ยวพูดปลอมละส่วน skill ซึ่งอันที่ผมรีวิวได้ก็ผมขอรีวิวให้แค่อันเดียวนะฮะ ก็จะเป็น God Speed นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยรีวิวคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยววันพุธจะมีลงคลิป3คลิปนะฮะไม่2คลิปนะฮะไม่ใช่3นะ <laughs> เฮ้ยอย่าฟังผิดนะ2นะฮะนี่นี่เนี่ยจนทุกคนก็เข้าไปในนี้ เอาเฮ้ยอ๋อผมลืมเปิดโหมดฮะ นี่ฮะทุกคนเห็นนี่ไหมฮะ นารุโตะฮะนารุโตะอย่างนี้นะฮะ ต้องเข้าไปหาเขาเพื่อซื้อนะฮะนี่ ซึ่งวิธีเข้าไปมี2วิธีคือใช้ผลแสงแล้วยืนตรงนี้แล้วกดบินนะทะลุเข้าไปทำได้แค่ในคอมแต่คนที่ทำในโซก็น่าเศร้าหน่อย ทุกคนก็ต้องรับ quest หรือไม่รับก็ได้ กดโอเคฮะแล้วก็ตีบอสตรงนี้เรื่อยๆจะมีโอกาส drop กุญแจนะฮะนี่บอส จะไปบอสแฟลชซึ่งตัวนี้ผมน่าจะเข้าไปสู้กับมันได้ตรงๆโอเคผมเข้าไปสู้มันได้ตรงๆซึ่งผมก็ไม่เคยตีแล้ว drop นะเพราะว่าผมแทบไม่ตีตัวนี้เลย มันรู้สึกแบบตีเบลแล้วก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าความสามารถไม่ใช่ เลเวลก็ให้น้อย EXP ให้น้อยน้อย ก็เลยไม่ตี โอเคซึ่ง God Speed ผมเปลี่ยนใจเราจะมารีวิวในคลิปนี้แทนนะ skill แรกของ God Speed นะฮะก็จะเป็น แบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคมันจะแบบพุ่งเข้าไปนะฮะแล้วก็ไปตรงหัว คนที่เราตรงที่เราเล็งนะฮะที่สองจะเป็น Lightning Speed นะฮะ เนี่ยจะเป็นแบบขวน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 อย่างนี้ฮะ โอเคมาขอค่ายตัวนี้กันอ้าวมันไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเหมือนนามิคาเซมินาโตะเลยอะ ตีธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ฮะถ้าใช้ตัวคีก็จะรัวหน่อย โหสู้ได้นะจริงๆอะ เฮ้ยเชี่ยมันใช้พันรักษาได้ ไอ้บอสช่วยช้า เนี่ยผมอัพ melee น้อยมากเลยอัพ10,000เดียวเอง <laughs> ผมปีศาจอัพตั้ง90,000เนี่ยดูดิ ดูดิ ไอ้แม่ก็ไม่ใช่90,000 70,000นะ melee อัพ20,000ขอจัดการบอสก่อนไอ้บอสกระจอก ตายไปซะ ปิ้ว นี่แน่นี่แน่มันต้องตายแล้วแหละ ระดับนี้ละ ระดับนี้ละไม่ตายคือไม่รู้แล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำอะไรน่ะไรเนอร์ โอ้อย่าทำให้เรฟี่โกรธจ้า ไรเนอร์ ไรเนอร์ไม่ติด bug เหรอ ไรเนอร์ ไรเนอร์เอือโดนไป นี่แน่นี่แน่พลังแห่งไรเนอร์จะมาลงทันแกเอง เฮ้ยเชื่อแล้วมันมีไดเวฟในแอปช็อป โอเค skill สุดท้ายก็จะเป็น God Speed Mode นะฮะกดตรงนี้กดตัว C นะฮะ ทำให้ทุกคนกระโดดสูงวิ่งเร็วแล้วก็เพิ่มเลือด10ล้านนะฮะ ซึ่งราคามันก็125ล้านถามสำหรับตัวผมเลยนะคุ้มไหม เอ๊ะคุ้มคุ้มนะคุ้มคุ้มไหมผมบอกเลยโคตรคุ้ม คุ้ม skill 4นะถ้าผมทุกคนไม่ต้องอัพ melee ก็ได้เอาแค่ skill เอ speed ก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้นี่เลยดีกว่าแพลตฟอร์ม ดู เฮ้ยแบร์ยูบายไวโอเลตไวโอเลตคืออะไรวะทุกคน ไวโอเลตคืออะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ มันคือเรื่องของพวกเขานะฮะเราจะไม่ควรมายุ่งได้ นี่ฮะ เฮ้ยผมว่ามันก็มีอะไรเกาะใหม่ๆมั้งเกาะนี้จากทรงนะไม่มีคือเกาะถูกทิ้งร้างนะ อันก็เป็นผู้ใช้ขายฮะว่าก็คือผู้ขายฮามอนนะฮะ นี่จะเป็นโจเซฟมั้งผมไม่เคยดูโจโจ้เคยดูตาเดียว อ๋อมันเป็นคอนนะฮะนี่แล้วก็บอสตัวนี้นะฮะ เฮ้ยนี่มันผู้ใช้ผลไฟนี่หวัดดีเพื่อน ดีฉันเชื่อนายนะนายจะไม่ฆ่าฉันใช่ไหมไมกี้ไมกี้ไมกี้ ไมกี้ ไมกี้ สมควรตาย เอ็นมาเลยอะไม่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  นี่ฮะโอกาสเน่เน่เน่ดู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  คนดู ทับคีบิ๊กแมนนะ3%ทับคี1%ทับกดคีอะตีบอสตอนนี้ แล้วก็ นี่ 4% drop blue fire นะเมื่อกี้ผมบอกใช่ไหม เราต้องเอาชนะเขาด้วยวิชาดาบเดียววิชาดาบเดียว อยู่ ซึ่งจะเป็นสมุดสีฟ้านะผมตีให้ดูแล้วกันตัวนี้ค่อนข้างดอกง่ายนะค่อนข้างดอกง่าย ผมยืนสู้ได้นะ เฮลเหรอเฮลเหรอเพลสเพลสคืออะไรอะไรคือเพลส ช่างมันนะต่อยเขานะ อย่าเข้ามา เขาไม่น่าเลย เขาไม่น่า เขาไม่น่าเลยทุกคน เอสนายไม่น่าเลยเอามาตี ไปเราต้องได้วันนี้ต้องได้ ช่างมันเถอะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย65 นาที ที่แนะนำดีๆนะเนี่ย